<laughs> อ่าเบิ่งครับเซียนแหน้อย อ่าเซียนน้อยนะครับหว่านแห เก่งนะครับ อยู่ปอใดบักละ อยู่ปอสามสิขึ้นปอสี่งวดก้อนนี่มาบ่ งวดก้อนอ่าหมานบ่ พอได้อ่าเป็นแหพื้นนี้ตลอดเนาะ งวดที่เราใส่แหพื้นนี้เป็นแหน้อยนะครับ เป็นแหได้นะครับ อ่าชีวาในเบื้องครับ อันนี้เอ่อหายากนะครับ เด็กน้อยรุ่นนี้นะครับ อายุอ่าน้อยๆนะครับ หาอายุหากิน อ่าถือว่าน่าเอาแบบอย่างเนาะครับเนาะบ่ได้ติดโทรศัพท์ไม่ติด หยังปานใดนะครับ ฮู้จักมาหาอยู่หากินนะครับ อันนี้นะครับ อนาคตเซียนแห นะครับอนาคตที่อ่าเพิ่นที่ได้พึ่งได้พานะครับ เบิ่งครับเบิ่งเปียงครับแบบมืออาชีพเลยครับเนี่ย อ่าจะหว่านให้ดูนะครับ อ่า จวดโอ้สุดยอดครับ สุดยอดครับอ่าพี่น้องเห็นไหมครับ อ่าลูกหลาน อ่าผมไปมาหลายหนองครับว่าเห็น อ่า อ่าอายุซ้ำนี้ครับว่านแหที่หาหน่อยมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นล้าว อายุหลายกว่านี้ครับ อันนี้งมเอาซ้ำครับเนี่ยบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ อ่าสมควรยกย่องนะครับเด้ออันนี้อ่าลูกหลานว่านแหนะครับ เด็กน้อยนุ่มน้อยนะครับอยู่ปสามครับ